คลิปที่ สอง นี้ก็จะแนะนำ นะครับในเรื่องของการที่จะ set up รายการสินค้านะครับรายการอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะอยู่ที่เมนู Sale Item นะครับตรงนี้แล้วแต่เลือกนะครับจะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษในการ set up ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะ swap มาให้เป็นภาษาไทยนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละร้านค้านะครับเดี๋ยวขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Sale Item นะครับเริ่มต้นเนี่ย Sale Item เนี่ยก็จะมีกรุ๊ปกับ subgroup นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการขายต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกำหนดเอ่อเป็นกรุ๊ปได้นะครับแล้วก็มี subgroup ให้อีก หนึ่ง ชั้นนะครับตรงนี้ก็คือกรุ๊ปนะครับหลักๆเลยเนี่ยระบบ default ไว้ให้แล้วนะครับก็จะมี food นะครับหรือว่าอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะครับ food beverage แล้วก็ dessert นะครับตรงนี้สามารถเพิ่มกรุ๊ปไปได้อีกกรณีทางร้านมีอาจจะมีขายไวน์นะครับอาจจะสร้างกรุ๊ปไวน์ไว้นะครับในกรุ๊ปไวน์นั้นก็จะมี subgroup เป็น white wine หรือ red wine ก็ขึ้นอยู่กับที่เราออกแบบนะครับเพื่อให้การ ค้นหาหรือเลือกของลูกค้าเนี่ย ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับอันนี้ก็คือกรุ๊ปนะครับหลังจากที่เราได้สร้างกรุ๊ปขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น subgroup ต่างๆนะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมได้ทำใน food เนี่ยผมทำตัวอย่างไว้ให้อันหนึ่งนะครับก็คือเป็นอาหารเช้านะครับถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถที่จะกดรูปถังขยะตรงนี้ลบทิ้งได้นะครับ หรือจะจับไปแก้ไขเลยก็ได้นะครับถ้าทางร้านไม่มี breakfast นะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับอาจจะเป็น Thai dish นะครับอาหารไทย ประเภทต้มยำ ประเภทผัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเป็น sub อยู่ในกลุ่มของอาหารนั้นๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราจัดระเบียบจัดรายละเอียดได้ดีเนี่ยการค้นหาของลูกค้าก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราสร้างกลุ่มแล้วก็ subgroup นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับสร้างกลุ่มชากาแฟไว้ให้นะครับซึ่งอาจจะมีเครื่องดื่มก็อาจจะมี soft drink นะครับน้ำอัดลมหรือว่าน้ำผลไม้นะครับเอ่อ fresh juice อะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะสร้าง sub เข้าไปใน sub เอ่อในกลุ่มของ beverage หรือเครื่องดื่มได้นะครับรวมถึงของหวานด้วยนะครับ หลังจากที่เราสร้างกลุ่มและ subgroup เสร็จแล้วนะครับคราวนี้ก็มาเมนูที่ สอง ก็คือเอ่อ product item นะครับตัวนี้ก็คือรายการสินค้าที่เราจะใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมานะครับก็คือเป็น English Breakfast นะครับกรณีที่เราต้องการสร้างรายการอาหารเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดที่ add item ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ default ขึ้นมาให้เลยตามที่เรากำลังดูอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ในกลุ่ม food นะครับ subgroup ก็คือ breakfast นะครับตัวอันที่สองนี้ก็อาจจะเป็น American American Breakfast อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลบแก้ไขได้เองนะครับอ๋ออันนี้ภาษาไทยนะครับ อาศัยให้ถูกช่องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาหารเช้าแบบ อเมริกัน ตรงนี้ select sauce type เนี่ยก็คือเป็นตัวกำหนดถ้าหากว่าเรามีอาหารบางอย่างที่ จำเป็นหรือต้องบังคับให้ลูกค้าเลือกเช่นสเต็กต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนด steak sauce เข้าไปได้นะครับ ในนี้เราในตัวของ type ของ steak sauce เนี่ยเราก็ไปกำหนดนะครับว่าเรามีอะไรบ้างมีแบบ เป็น pepper sauce เป็น cream sauce หรืออะไรก็แล้วแต่เราไปกำหนดอีกทีหนึ่งเพราะนั้นถ้าเกิดลูกค้าเลือกรายการอาหารที่มีการเลือกที่ต้องเลือกซอสด้วยเนี่ยระบบก็จะ pop up ขึ้นมาให้นะครับเพราะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกซอสเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็น American Breakfast ก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ Type of optional ก็คือประเภทของ option นะครับเช่น ยกตัวอย่างสเต็กเหมือนกันนะครับอาจจะต้องมีการเลือกระดับความสุกนะครับตรงนี้เราก็อาจจะต้องเลือกเข้าไปนะครับกรณีลูกค้าสั่งสเต็กปุ๊บเนี่ยระบบก็จะให้เลือกว่าต้องการระดับความสุกแบบไหนนะครับหรืออาจจะเป็น พาสต้าหรือสปาเกตตี้เป็นเส้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในในใน type ของตัวตัว optional เนี่ยเราก็ต้องไปใส่นะครับว่า ในเรื่องของพาสต้าเนี่ยเรามีเส้นแบบไหนให้ลูกค้าเลือกบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น American Breakfast ก็ no select ไปนะครับ spicy คือความเผ็ดสูงสุดก็ประมาณห้านะครับเลเวลสูงสุดอยู่ที่ห้านะครับ ตรงนี้นะฮะ ศูนย์ก็คือไม่เผ็ดเลยนะครับ unit เป็น portion หรือเป็นแก้วเป็น อะไรก็แล้วแต่เราก็เลือกไปนะครับราคานะครับตัวนี้สมมุติว่าเป็น ร้อยเก้าสิบแล้วกันนะครับผมยกตัวอย่าง ร้อยเก้าสิบนะครับ มี selection ให้เลือกไหมนะครับก็คือ item extra ก็คือเป็น item ที่คิดตังค์เพิ่มนะครับเช่นอาจจะเป็น สมมุติว่าเป็น ผัดกะเพรานะครับตรงนี้อาจจะมี อาจจะตอบ item extra ให้เป็น yes นะครับและ item extra เนี่ยเราไปกำหนดว่าเพิ่มไข่ดาวเพิ่มไข่เจียวพิเศษนะครับแล้วก็ใส่ราคาไว้เพราะนั้นเนี่ยราคาพวกนี้ก็จะถูก mark up ขึ้นไปนะครับอันนี้เดี๋ยวจะแนะนำในคลิปต่อไปนะครับในเรื่องของ extra item นะครับที่เราจะชาร์จเพิ่ม นะครับ cost นะครับมีไหมนะครับ cost อาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเป็นเมนูแนะนำหรือไม่นะครับถ้าใช่เราก็ตอบ yes นะครับมีโปรโมชั่นหรือเปล่าถ้ามีก็ใส่ไปนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ yes no ได้อยู่ตลอดนะครับโปรโมชั่นแบบไหนเป็นแบบ discount หรือ get free นะครับ ถ้าเป็น discount เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็น amount นะครับ ระบบก็จะมีให้เลือกอีกนะครับ ท้ายสุด value นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโปรโมชั่นแบบ get free ก็จะต้องบอกด้วยนะครับว่า buy จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ get free จำนวนเท่าไหร่นะครับ เช่น buy one get one นะครับ ก็ใส่ หนึ่ง กับ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ buy one get one นะครับ หรือ buy two get one นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ discount นะครับ discount เปอร์เซ็นต์อ่า discount สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบก็จะมองจาก promotion type เป็นหลักนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเซฟนะครับ ครับ เราก็จะได้ รายการ อาหารนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งรายการนะครับ ตรงนี้ก็ เลือกรูปนะครับ เราก็เตรียมรูปภาพไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้เตรียมรูปภาพให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม รูปภาพนี้จะใส่ เลยหรือจะไปใส่ทีหลังทีเดียวก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็เรื่องของการ เพิ่ม รายการอาหารนะครับ item extra นะครับที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ กรณีที่เรามี extra item กรณีที่เป็นอาจจะเพิ่มพิเศษนะครับ ไข่ดาวเพิ่มไข่เจียว หรืออาจจะเป็นใช้ร่วมกับตัวที่เป็น side dish ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเรามีรายการอาหารที่สามารถที่จะให้เขาเพิ่ม side dish ได้เนี่ย เราก็เพิ่ม side dish เข้าไป เป็นไส้กรอก เป็นเบคอน เป็นแฮม หรือว่าเฟรนช์ฟรายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ตรงตรงรายการ product item เนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือก นะฮะตรง item extra ตรงนี้นะครับ ให้เป็น yes นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อลูกค้าออเดอร์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไป list รายการที่เป็น side dish นะครับ หรือที่เป็น เพิ่มพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยออกมาให้ลูกค้าเลือกนะครับ ซึ่งลูกค้าอาจจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้บังคับ นะครับ Unit นะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่า default ไว้ให้แล้ว สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่ม edit delete นะครับ Type of sauce ตรงนี้ฮะที่พูดถึงเรื่องของ steak ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะมาเพิ่มนะครับ เกี่ยวกับ ซอสหรือว่าเส้นสปาเกตตี้สปาเกตตี้ซอสอะไรต่างๆได้นะครับ Type of optional ทางเลือก ต่างๆนะครับ ตรงนี้กรณีที่เป็นรายการอาหารราคาที่เป็นราคาเดียวกัน เช่นหมูไก่เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำเป็นข้าวผัดไก่ข้าวผัดหมูก็ได้นะครับทำเป็นข้าวผัด เฉยๆนะครับ create เมนูข้าวผัดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น type of meat ลูกค้าก็จะมาเลือกเองว่าจะเลือกหมูหรือไก่นะครับก็ได้ แต่ถ้าจะแยกไปเลยก็ได้นะครับ การแยกก็จะช่วยเก็บสถิติได้ละเอียดมากขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการ set up ในส่วนของ เมนูอาหารนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ การบริหารจัดการ User นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวดูได้จากคลิปต่อไปเลยนะครับ